คุณประยุทธ์จะลี้ภัยเหมือนกับอันนี้ผมพูดตรงนะผมผมเห็นแบบว่าเอ้าในเมื่อคุณโทนี่คุณยังเขาเขายังโดนแบบโดนบีบขนาดเนี้ยแล้วคุณทักษิณไอ้คุณประยุทธ์คุณทำหนักมากอ่ะมีโอกาสไหมครับที่เขาจะโดนบีบให้ออกจากประเทศนะครับ
โอ้
จะทันหรือเปล่านะวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะหนีทันหรือเปล่านะ
เป็นเป็นคำถามที่ดีแต่ตอบยาก ไม่รู้ไม่ตอบไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับแต่ว่า
ไม่รู้จะตอบไงจริงๆครับ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะถ้าต้องถ้าต้องมาเนี่ย ก็มาเช่าบ้านผมอยู่ได้แล้วผมจะกลับไปเมืองไทย
ใช่ครับสวัสดีครับ
นะ
คนเขาบอกว่าเออประยุทธ์
เขาเมากันอ่า
ประยุทธ์เนี่ยนะแบบว่าเดี๋ยวถ้า ศาลตัดสินออกมาแล้วว่าไม่ได้เป็นนายกนะต้องถูกเช็คบิล
ครับ
ยาก
อืม
เขาก็ถามนี่ไง
เพราะอะไรวะเพราะว่าเขามีผู้มีอำนาจดูแลเขาอยู
อ่
เอาอย่างนี้
ืม
เขาไปเป็นองคมนตรีเธอเชื่อฉันสิ
เขาบอกว่า
อืม
เขาจะไปอย่างสวยๆไปเป็นองคมนตรี
เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเราจะซวยนะ
อืมเซตลิงชันบอกแฉสนุกมากโดนมดดำดุเมื่อวานเนี้ย ตอนเบรกช่วงเบรกมดดำดุฉันบอก เขาดุดุไอ้มโน ว่า ไม่ได้เอาสคริปต์ให้เขาเหรอวันนี้เขาวิเคราะห์ได้ไม่ได้เลย สงสารมโนโดนโดนมดดำดุ มดดำไม่กล้าดุแม่ไม่บอกใช่แต่ว่าหนึ่งข่าวแรกเนี่ยเป็นข่าวอะไรแก๊สขึ้นราคาไฟฟ้าขึ้นราคา วิเคราะห์ยังไงอ่ะ ข่าวสองน้ำท่วม ฝนร้อยปีกรุงเทพจะท่วมเหมือนปีห้าสี่วิเคราะห์ยังไงมันยังไม่เกิด มันยังไม่เกิดไงมดดำ ข่าวสาม เรื่องทักษิณด่า ประยุทธ์ แล้วบอกให้ประยุทธ์ไปเช่าบ้านมันที่ต่างประเทศเพราะต้องหนีออกนอกประเทศ จะให้ฉันพูดยังไง ฉันก็วิเคราะห์ไปตรงๆบอกว่าไม่มีทางหรอกคนอย่างประยุทธ์เขาไม่ต้องถูกเนรเทศไปต่างประเทศหรอกเพราะว่าลูกพี่เขาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศ อย่างมากประยุทธ์ก็ได้ไปเป็นองคมนตรี ก็พูดความจริง มดดำเขาก็รับไม่ได้บอกเอ้ยอย่าไปยุ่งเดี๋ยวเดือดร้อนไม่เดือดร้อนหรอกเราพูดความจริง ข่าวสี่มันมีเรื่องคนส่ง ข้อความที่แชทมาร้องเรียน เพจแฉ มันก็เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงกับผู้ชายนะแค่คนเดียวที่มันเสียหาย ตอนนี้รายการแฉมันเป็นรายการที่แบบดังมากคนดูเยอะมากเรตติ้งก็ อันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกัน ก็ต้องเอาเคสที่มันมีผู้เสียหายเยอะๆไง พอเอาเทสเอาเคสที่มีผู้เสียหายเยอะๆเราก็ พูดไปก็ไม่ได้อีกมันมีปัญหา ก็เลยเมื่อคืนเนี่ย โดนมดดำดุนิดหนึ่งแต่ที่สงสารน่ะเขาไปดุโปรดิวเซอร์ชื่อมโนไงสงสารมโน มโนนางอยู่กับแฉมาห้าปีแล้วนะนางเป็นนางนางเป็นกระเทยแต่นางสวยมากนางสูงนะสูงประมาณร้อยเจ็ดห้า ร้อยแปดสิบอะแล้วหน้านางสวยมากถ้านางไปปวดประกวดนะมิสทิฟฟานี่นางได้นะ มโนเนี่ยไปประกวดมิสทิฟฟานี่นางได้อะเมื่อคืนแม่สงสารนางมากเลยเพราะว่าแม่เป็นต้นเหตุทำให้นางโดนมดดำด่าไง เมื่อคืนแม่ทำไม่ได้ดีไง